ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีใส่ประกอบหม้อน้ำนะครับเป็นหม้อน้ำของอัลติสนะครับ ตัวนี้ปีสิบสองครับเป็นหม้อน้ำกรณีที่เราจะเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่หรือเปลี่ยนพัดลมมอเตอร์พัดลมใบพัดใหม่นะครับเราถอดออกมาเปลี่ยนข้างนอกแล้วก็เสร็จเราก็ต้องมีวิธีใส่นะครับ วิธีใส่ก็ต้องระวังหน่อยนะครับเพราะว่าพื้นที่มันจะคับแคบครับ ค่อยๆยัดลงแล้วก็ ระวังแผงคอยร้อนแอร์นะครับเพื่อเราจะมา ยัดใส่ร่องนี้เราทำการ เสียบเข้าไปเลยครับค่อยๆเสียบเข้าไปนะครับ โอเคครับเราเสียบเข้าร่องมันเสร็จแล้วก็อย่าลืมเสียบแผงคอย คอยร้อนแอร์นะครับ จะมีร่องของมันอยู่นะครับอาจจะมืดหน่อย พยายามเสียบร่องแผงคอยร้อนแอร์ให้ เข้าร่องมันครับเสร็จแล้วก็เราก็ทำการยึดแผงข้างบน เดี๋ยวผมขอจัดระเบียบข้างในก่อนนะครับ ใส่ฝาครอบนะครับ ฝาครอบมัน ใส่น็อตยึดไว้นะครับ ยึดนะครับ ยึด ยึดไว้เลย ตอนนี้เราก็ใส่ประกอบหม้อน้ำเรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนมอเตอร์พัดลมใหม่ เสร็จที่เหลือก็อย่าลืม เสียบปลั๊กนะครับ ปลั๊กไฟ เสียบปลั๊กไฟแล้วก็ ใส่ท่อน้ำเหมือนเดิมครับ ท่อน้ำก็เดี๋ยว ขออนุญาตทากาวดำเสริมหน่อยนะครับ เพราะว่าเผื่อ กันรั่วนะครับ พวกสายพวกนี้ก็เสียบเข้าที่เดิม ก็เสร็จแล้วครับ ที่เหลือก็ เดี๋ยวเดินสายหม้อน้ำ ทากาวแล้วก็เสร็จแล้วครับ เสียบปลั๊กไฟให้ถูกขันน็อตให้แน่นนะครับ ตัวยึดฐานหม้อน้ำ โอเคครับ ก็เป็นวิธีใส่ หม้อน้ำ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ เสร็จแล้วครับ ที่เหลือเดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดเดี๋ยวทากาวดำสักพักแล้วก็ใส่ ท่อน้ำ เสียบปลั๊กแล้วก็ขันน็อตให้แน่นก็เสร็จแล้วครับ ทุกอย่างสมบูรณ์แล้วครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ